สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับ LUMIRA Thailand นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวกล้องนะครับกล้องติดรถยนต์แบบ Mirror Camera นะครับก็คือเป็นกล้องแบบติดกระจกมองหลังนั่นเองนะฮะนี่อันนี้จะเป็นตัวรุ่น LCDV-028S นะครับจะแตกต่างกับตัว LCDV-028 มีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่นะฮะหน้าตาของแพ็กเกจก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันตรงนี้นะฮะก็จะมีในเรื่องของ IPS นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบจอแบบกระจกนะครับก็ช่วยทำให้ภาพเรามีความสดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นแบบเลนส์วายนะครับแล้วก็ความคมชัดของกล้องตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ Full HD นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนแพ็กเกจด้านบนตรงนี้นะฮะมีในเรื่องของจอนะครับจอตัวนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ 4.5 นิ้วนั่นเองนะครับ แตกต่างจากตัว LCDV-028 นะครับ ก็คือตัว LCDV-028 รุ่นเก่านะครับ ความกว้างหน้าจอนะครับ ก็จะอยู่ที่ 4.3 นิ้วนะครับ จอจะใหญ่ขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ความวายของกล้องนะครับในการเก็บภาพนะครับ จะมีมากกว่า LCDV-028 ธรรมดานะครับตัว LCDV-028S ตัวนี้นะครับจะมีความวายอยู่ที่ 140 องศานะครับตัว LCDV-028 ธรรมดาจะมีความวายอยู่ที่ 120 องศานั่นเองนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Memory Card นะครับก็ยังเหมือนกันนะครับก็คือรองรับสูงสุด 32 GB นั่นเองนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Motion Detection ด้วยนะครับก็คือโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Night Vision นะครับเราสามารถบันทึกภาพเก็บภาพกลางคืนได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีแถมในเรื่องของตัวกล้องหลังเช่นกันนะครับส่วนข้างหลังกล่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะฮะนี่ฮะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับรูปทรงก็คล้ายๆกับตัว LCDV-028 นะครับเดี๋ยวเรามาดูของภายในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับก็คือตัวกล้อง LCDV-028S นะครับอย่างแรกที่เราเปิดกล่องมาก็จะเจอตัวนี้เลยนะครับส่วนหน้าจอนะครับก็ยังเหมือน LCDV-028 ตัวธรรมดานะครับก็คือจอแสดงผลนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของคนขับนั่นเองนะฮะแล้วก็ในเรื่องของปุ่มนะครับตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะฮะก็โลโก้ก็จะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะฮะแล้วก็การปรับมุมมองทิศทางของเลนส์ตรงนี้นะฮะก็ยังมีเหมือนกันนะฮะก็ยังปรับได้เหมือนกับตัว LCDV-028 นะครับ แล้วก็ของที่จะแถมมาให้นะครับก็คือแมนนวลนั่นเองนะครับหรือคู่มือการใช้งานนะครับจะบอกในเรื่องของการติดตั้งด้วยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ว่าเราต้องติดตั้งยังไงนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานของตัวกล้องนะฮะ ก็มีบอกในใบแมนนวลตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็ของชิ้นต่อไปนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องหลังนะครับนี่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็จะเหมือนตัวรุ่นเก่านะครับก็จะมีกล้องหลังมาให้นะฮะก็สามารถต่อได้เลยนะครับส่วนหน้าตากล้องหลังก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะฮะนี่นะฮะก็หน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวนี้นะครับก็คือที่ยึดกล้องหลังนั่นเองนะฮะก็จะมีมาให้นะครับตัวกาว2หน้านะครับแล้วก็ตัวน็อตมาให้อีก2อันนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือตัวสายเกี่ยวนะครับหรือตัวยางเกี่ยวกล้องนั่นเองนะครับเข้ากับตัวกระจกมองหลังนะฮะนี่นะฮะให้มา2อันนะครับ และสิ่งสำคัญนะครับก็คือตัวนี้นะฮะใบรับประกันนั่นเองนะฮะเงื่อนไขการรับประกันทุกอย่างนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนี้นะฮะก็เข้าไปดูกันได้นะครับใครที่ซื้อไปแล้วนะครับก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดในส่วนต่างๆที่เขาระบุไว้นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของตัวกล้องกันเลยดีกว่านะครับมาครับเดี๋ยวเราจะมาทำการต่อกล้องกันเลยนะครับว่าตัวกล้องนะครับมีฟังก์ชันอะไรมาให้กันบ้างนะฮะนี่นะครับวิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับเวลาที่เราเข้าไปที่รถนะครับมันก็จะมีพอร์ตอะแดปเตอร์แบบนี้นะฮะที่จุดบุหรี่นั่นเองนะฮะก็ทำการต่ออะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ ปึ๊บจากนั้นนะครับก็ให้นำ micro USB นะครับหรือ power นะครับก็ให้ทำการต่อเข้าไปที่พอร์ตตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะ ต่อเข้าไปนะครับเพื่อให้กล้องทำงานนะฮะ ความสดของภาพก็จะเป็นประมาณนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าปุ่มแต่ละปุ่มนะครับทำงานยังไงนะครับตัวแรกเลยนะครับตัว M นะครับก็คือโหมดนะครับเวลาที่เรากดโหมด1ครั้งนะครับให้สังเกตตรงนี้ก่อนนะตอนนี้เราอยู่ในหน้าของการบันทึกวิดีโอนะครับถ้าเรากด M 1ครั้งนะครับก็จะทำการเปลี่ยนสลับเป็นการถ่ายภาพนะครับแต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการดูไฟล์วิดีโอนะครับที่เราบันทึกต่างๆนะฮะ นี่นะถ้ากดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับมาสู่โหมดการถ่ายวิดีโอนะครับปุ่มต่อไปนะครับก็คือปุ่ม up นะครับปุ่มเลื่อนขึ้นปกตินะฮะและส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือปุ่ม power นะครับก็คือการเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็ปุ่ม down นะครับส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับก็คือปุ่มตกลงหรือโอเคนั่นเองนะฮะมาครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเข้าโหมดต่างๆนะครับการตั้งค่าต่างๆนะครับเราจะเลือกยังไงนะครับให้เรากดที่ตัว M นะฮะนี่นะกดตัว M ค้างไว้นะครับก็จะเข้ามาที่หน้าเมนูนะครับเมนูการตั้งค่าต่างๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับตัวแรกก็คือ resolution นะครับตัวนี้นะครับก็คือความคมชัดของภาพนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะมีคุณภาพให้เลือกนะครับก็คือ 1080p Full HD นะครับแล้วก็ 720p นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ VGA นะครับตัวต่อมานะครับก็เป็น Cycle Record นะครับหรือ Loop Video นะครับตัวนี้นะครับก็คือจะทำการบันทึกไฟล์ใหม่นะครับทับไฟล์วิดีโอเดิมนั่นเองนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับจะทำการบันทึกอัตโนมัติทันทีนะครับจะลดปัญหาเมมเต็มนะครับตัวต่อมานะครับก็คือ High Dynamic Range นะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยในเรื่องของการปรับโทนสีภาพนะครับให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนของตัว Exposure นะครับตัวนี้นะครับก็จะปรับในเรื่องของความสว่างของหน้าจอนั่นเองนะครับเราไม่ชอบให้แสงหน้าจอมารบกวนนะครับในเวลาขับขี่แล้วก็ลดแสงหน้าจอได้นะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับก็คือ motion detection นะครับตัวนี้นะครับก็คือโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับเมื่อมีวัตถุหรืออะไรผ่านหน้ากล้องนะครับเช่นรถยนต์หรือคนเดินผ่านก็จะทำการบันทึกภาพอัตโนมัติทันทีนะครับแต่โหมดนี้นะครับต้องขอย้ำก่อนนะฮะว่าเวลาที่เราต้องการจะใช้งานโหมดนี้นะครับคือตัวนี้นะครับต้องมีการจ่ายไฟอยู่ตลอดเวลานะครับกล้องต้องทำงานตลอดเวลาถึงจะใช้ได้นั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะครับก็คือ recording นะฮะคือจะ บันทึกในเรื่องของเสียงนะครับ เวลาที่เราบันทึกไฟล์วิดีโอนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้วิดีโอมีเสียง เราก็ทำการปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครต้องการจะบันทึกภาพและบันทึกเสียงด้วยนะครับ ก็ให้เข้ามาเลือกที่โหมดนี้ได้เลยนั่นเองนะฮะ ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ date stamp นะครับ ถ้าใครต้องการให้มีวันที่และเวลาภายในวิดีโอเพื่อระบุวันนะครับ ก็ทำการเปิดได้ที่ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะฮะ และฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ Gravity Sensing นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ G Sensor นั่นเองนะครับ โหมด G Sensor นะครับก็คือเวลาที่เราขับรถไปนะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนก็จะทำการล็อกไฟล์อัตโนมัติทันทีนะครับ ก็คือไฟล์วิดีโอนั้นนะครับที่เราบันทึกในเหตุการณ์นั้นนะฮะจะไม่หายไปนั่นเองนะครับ ก็จะช่วยรักษาไฟล์วิดีโอของเราไว้นั่นเองนะฮะ ฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ Parking Guard นะครับหรือ Parking Mode นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับจะทำงานคล้ายๆกับ G Sensor นะครับก็คือตรวจจับแรงสั่นสะเทือนนะครับเมื่อมีวัตถุมาชนนะครับหรืออะไรแบบนี้นะก็จะทำการบันทึกไฟล์วิดีโอทันทีนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะไม่ทำการล็อกไฟล์เหมือน G Sensor นะครับตัวนี้ก็แค่บันทึกไฟล์ปกตินะครับและฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือตัว Car Number นะครับตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของการบันทึกป้ายทะเบียนรถนะครับนี่นะฮะก็สามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปิดไว้นะฮะ แล้วเวลาที่เรากดเปลี่ยนฟังก์ชันจากตรงนี้นะฮะ มันจะมีให้เลือก 2 หน้านะครับ ก็คือหน้าการตั้งค่าตรงนี้ 1 หน้าแล้วก็หน้าที่ 2 นะครับ ให้เราทำการกดตัว M นะครับ ก็จะสลับมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ LCD brightness นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือการตั้งค่าปิดหน้าจอหรือ sleep mode นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกเวลานะครับก็คือ 30 วินาที 1 นาที และ 2 นาทีนะครับ แต่ตัวนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าหน้าจอดับนะครับ แต่การบันทึกไม่ดับนะฮะ พักหน้าจอเฉยๆนะฮะ และฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ Auto Power Off นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือการตั้งค่าเวลาปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีให้เลือกเช่นกันนะครับ ก็คือ 3 นาที 5 นาที และ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Beep Sound นะครับ ก็คือการปิดเสียงปุ่มกดนั่นเองนะฮะ ใครที่ไม่ชอบแบบเวลากดปุ่มมันจะมีเสียงตืดตืดตืดอะไรแบบนี้นะฮะ ไม่ชอบก็ทำการปิดที่ตัวนี้ได้เลยนะฮะ แล้วตัวต่อไปนะครับก็คือ language นะครับ ตัวนี้ก็ทำการตั้งภาษานะครับ มีภาษาไทยรองรับเช่นเคยนะฮะ และฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือ date time นะครับ ในการตั้งเวลานะครับ คือเวลาที่เราจะตั้งวันเดือนปีนะครับ หรือเวลาก็เข้ามาตั้งได้ที่ตัวนี้ได้เลยนะฮะ และตัวนี้นะครับก็คือ format นะครับ ก็คือการล้างข้อมูลใน SD card ต่างๆนะครับ ส่วนฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือ default setting นะครับ ก็คือการคืนค่าโรงงานนะครับ หรือการล้างเครื่องนั่นเองนะฮะ และตัวนี้นะครับก็คือเวอร์ชันนะครับ ก็จะบอกเลขของรุ่นกล้องตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการ REVIEW LCDV-028S นะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีฟังก์ชันที่มาพร้อมเช่นเคยนะฮะ แล้วก็อัดแน่นฟังก์ชันมาอย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะฮะ และในเรื่องของจอนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าจอตัวนี้นะครับมีความสดแล้วก็ความคมชัดนะครับ ในส่วนของความวายนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าความไวอยู่ที่ 140 องศานะครับก็สามารถเก็บภาพได้ครบนั่นเองนะฮะแล้วก็ในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 4.5 นิ้วนะครับมีความใหญ่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับใครนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยนะครับหรือใครต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถ inbox เข้ามาได้ที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะฮะอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.lumirathailand.com ได้เลยนะฮะและสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ